ยังไงจ้ายังไง เปิดมาสวยๆเลยนะทุกคน ต่ำมาเธอต่ำเออสองมาแล้วสองอุ้ยหนึ่งหนึ่งสองค่ะทุกคนค่ะสี่ต่ำมาสวยๆเลยนะคะ รอบนี้ เออบวกมาหกสิบนะคะ ทุกคนเอามารอบนี้เราไปที่เดิมกันเหมือนเดิมเลยนะคะ คูณสองไหม คูณสองไหม ไม่คูณดีกว่า เทสก่อน เผื่อมันไปสูงทำไง <laughs> แต่ถ้ามันมาต่ำก็ยังดีนะคะทุกคน ติดสิบเอ็ดไฮโลไว้ทุกรอบด้วยก็ดีนะคะ โอ้ยตัวคูณไปทางนู้นหมด ต่ำเธอมา เออแปดเก้าต่ำนะคะ ทุกคนค่ะเก้าต่ำนะคะ ทุกคนค่ะสวยงามมากเลยค่ะ รอบนี้ก็บวกมาเจ็ดสิบบาท สวยๆ รอบนี้ไปทางไหนดีทุกคน เขวแล้วนะ ไปที่สูงกันเลยแล้วกันนะคะทุกคน ติดสิบเอ็ดไฮโลไว้ทุกรอบก็ด้วยก็ได้ก็ดีนะคะ ก็ด้วยก็ได้ก็ดีนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะมา รอบนี้ขอตัวคูณช่ำๆหน่อยนะแม่นะ ขอโอ้ยตัวคูณก็ได้สี่ห้าหกมาเลยลูกแม่ โอ้ยแปดต่ำเก้าต่ำค่ะทุกคนรอบนี้ โอ้โห โอ้โห ไปยังไงล่ะทีเนี้ยทุกคน เราจะไปยังไงกันล่ะทีเนี้ย ไปสูงไหม สูงที่เดิมไหม หรือว่าไง สูงที่เดิมแล้วกันเนาะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลยใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะคะ หรือว่า แอท เอ ที สี่ แปด เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอย่านะ โอ้ยสิบต่ำอีกแล้วค่ะ มันมาต่ำอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้จะบ้าตาย จะบ้าตายนะคะทุกคน เราก็ซ้ำที่เดิมไปเลยนะคะ คูณสองให้ด้วยนะรอบนี้ ขอสวยๆงามๆ ใครอยากเล่นอยากตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลย ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะคะ หรือว่า แอท เอ ที สี่ แปด ฝากครั้งแรก หนึ่งร้อย บาทนะคะ ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเธอนะจ๊ะ เอามาทุกคนสูงมาแน่รอบเนี้ยสี่ห้าหกครับผมสวยงามอู้ยกว่าจะมาให้ได้ กว่าจะมาให้ได้นะทุกคนอ่ะรอบนี้ก็บวกไปที่เจ็ดร้อยกว่าบาทเลย มาเราก็ยังไปที่เดิมนะคะ รอบนี้ ที่เดิมของเราก็คือสูงนะคะอ่ะเพิ่มเติมไปได้นะคะ เพิ่มเติมไปนิดหน่อยเนาะรอบนี้ ขอสวยๆขอสวยๆขอสูงมาสวยๆสี่ห้าหกมาอีกสักรอบมาสามสี่ห้ามาเลยสี่ห้าหกมาเลยสามสามสี่ห้าเออไม่ใช่สองดิสองสี่ห้านะทุกคนสิบเอ็ดไฮโล โอ้ยตาลายตาลาย เออ รอบนี้ก็บวกมาร้อยยี่สิบสวยๆ จุกๆค่ะเอามารอบนี้เราก็ซ้ำที่เดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ขอซ้ำที่เดิมเลยละกันเนาะอ่ะยังไงของเราดี ยังไงของเราดี ยังไงดีของเรารอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะแม่นะอุ้ยตัวคูณโดนทุกตัวปะเนี่ยหกมาแล้วอุ้ยสิบสามสูงจ้า แต่ไม่ติดตัวคูณอีกแล้วทุกคนรอบนี้ก็ลบไปแปดสิบบาทนะ